สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับคุณภาพอากาศ PM 2.5 พุ่งทะลุเกิน สองร้อย ทั่วกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงอีกแล้วครับ ซึ่งตัวเลขนี้บ่งบอกให้ทราบว่าคุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐานความปลอดภัยไปหลายสิบเท่าเลยครับ อยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายกันอีกแล้ว เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แอพดีเป็นศรีคู่เครื่องในวันนี้ ผมมีแอป RGuard แอพสำหรับตรวจสอบคุณภาพอากาศที่ใช้งานได้ดี ให้ข้อมูลละเอียดครบครัน ตั้งแต่ PM หนึ่ง PM 2.5 จนถึง PM สิบ เลยครับ และยังมีข้อมูลอุณหภูมิ ความชื้น รวมถึงข้อมูลที่มีประโยชน์อื่นๆ โดยเป็นข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ได้ข้อมูลจากสถานีวัดคุณภาพอากาศ แปดพัน จุด ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ สามารถแจ้งเตือนคุณภาพอากาศได้ด้วย ช่วยให้เราป้องกันสุขภาพของเราได้อย่างทันท่วงทีครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อนๆ สามารถดูลิงก์ในการดาวน์โหลดจากคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว เมื่อเปิดแอปขึ้นมา ตัวแอปจะค้นหาตำแหน่งปัจจุบันของเรา ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเลือกค้นหาตำแหน่งที่ต้องการได้ด้วยครับ โดยหน้าจอของแอปจะแสดงข้อมูลคุณภาพอากาศรอบๆตัวเราให้ทราบทันที ด้วยตัวเลขคุณภาพอากาศ เอ คิว ไอ พร้อมภาพอธิบายข้อมูลคุณภาพอากาศที่แสดงด้วยรูปและสีที่เข้าใจง่าย เมื่อแตะเครื่องหมายตกใจในวงกลมด้านบน ก็จะแสดงข้อมูลคำอธิบายเพิ่มเติม เช่น สีแดงในตอนนี้คือมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วครับ เมื่อเราย้อนกลับไปยังหน้าจอหลักก่อนหน้านี้ ด้านบนข้อมูลจะแสดงให้ทราบว่า ข้อมูลคุณภาพอากาศที่แสดงนี้มีการอัปเดตในวันที่อะไร เวลาเท่าไหร่ด้วยครับ ถัดลงมาจะแสดงข้อมูลคุณภาพอากาศในหน่วย PM หนึ่ง PM 2.5 และ PM สิบ ให้ทราบอีกด้วยครับ พร้อมข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ลม ความกดดันของอากาศ ถัดลงไปจะเป็นการแสดงคำแนะนำ เช่น ควรปิดหน้าต่าง และควรสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อการปกป้องด้วยครับ เพื่อนๆยังสามารถเปิดดูข้อมูลแผนที่แบบเต็มจอได้อีกด้วย โดยสามารถแตะคำสั่งดูแผนที่แบบเต็มจอ หรือแตะหัวข้อแถบแผนที่ด้านล่างก็ได้เช่นกันครับ เลือกใช้กันได้ตามสะดวก ทำให้เราสามารถตรวจดูระดับคุณภาพอากาศเปรียบเทียบได้ทั่วประเทศเลยครับ ที่ไหนในประเทศไทยคุณภาพอากาศเป็นยังไง สามารถตรวจดูได้เลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นเพื่อนๆยังสามารถแตะหัวข้อจัดอันดับ เพื่อดูข้อมูลการจัดอันดับทั่วประเทศได้ด้วยครับ โดยสามารถเลือกดูเรียงจากมากไปน้อย หรือน้อยไปมากได้ตามต้องการ เช็คข้อมูลอันดับได้ง่ายๆ ว่าจังหวัดไหนคุณภาพอากาศแย่ที่สุด และจังหวัดไหนคุณภาพอากาศดีที่สุด เปิดดูเช็คดูได้อย่างรวดเร็ว เพื่อนๆยังสามารถเพิ่มสถานที่ของฉันเพื่อใช้ตรวจสอบได้ง่ายๆอีกด้วยครับ ด้วยการแตะหัวข้อสถานที่ของฉัน จากนั้นแตะไอคอนรูปแว่นขยายด้านบน รายชื่อจังหวัดจะแสดงขึ้นมาให้เลือก หรือจะแตะในช่องค้นหาด้านบน แล้วพิมพ์ชื่อจังหวัดที่ต้องการได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้เช่น ผมจะเพิ่มจังหวัดเชียงใหม่ ให้พิมพ์ชื่อคำว่าเชียงใหม่ได้เลยครับ ในรายการผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกชื่อจังหวัดที่ต้องการเพื่อเปิดดูข้อมูล จากนั้นแตะไอคอนรูปหัวใจด้านบนเพื่อเพิ่มเป็นสถานที่ของฉันได้เลยครับ เมื่อเราย้อนกลับไปยังหน้าจอหลักของสถานที่ของฉัน จังหวัดที่เราเพิ่มก็จะแสดงขึ้นมาแล้วครับ ในหน้าจอนี้ไม่เพียงเพื่อนๆจะดูข้อมูลคุณภาพอากาศแบบย่อๆได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังสามารถแตะเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมแบบละเอียดได้ทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เมื่อย้อนกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้า เพื่อนๆสามารถแตะสวิตช์เพื่อเปิดและปิดการแจ้งเตือนคุณภาพอากาศได้ด้วยครับ โดยเพื่อนๆยังสามารถแตะไอคอนรูปกระดิ่งด้านบน เพื่อดูข้อมูลการแจ้งเตือนทั้งหมดได้อีกด้วย ในหน้าจอสถานที่ของฉันนี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการเลื่อนลำดับตำแหน่งการแสดงข้อมูล ก็สามารถแตะเส้นขีดสามเส้นด้านหน้า แล้วลากขึ้นหรือลงเพื่อย้ายตำแหน่งได้ตามต้องการเลยครับ ในกรณีที่ต้องการลบ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการแตะปุ่มรูปจุดสามจุดของจังหวัดที่ต้องการลบ ในข้อความถามยืนยัน แตะนำออกได้ทันทีครับ RGuard แอพดีเป็นศรีคู่เครื่องนี้ เป็นอีกหนึ่งแอปคุณภาพแจกให้ใช้งานฟรี ใช้ดีต้องมีคู่เครื่อง เพื่อเช็คคุณภาพอากาศกันได้ง่ายๆ เพื่อการปกป้องสุขภาพของเราได้อย่างทันท่วงที เพื่อนๆ ไปดาวน์โหลดมาใช้กันให้ไวเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ